หลังจากที่พระเอกนั้นได้ปฏิเสธข้อเสนอของท่านลุงซูไปนะครับและฉากต่อมาในขณะที่พระเอกก็กำลังขี่ม้าอยู่และทันใดนั้นมันนะครับก็ได้มีชายปริศนาได้โผล่มายังที่แห่งนี้ซึ่งเมื่อพระเอกนั้นได้เห็นท่าทีของชายทั้งสองคนนี้นะครับและพระเอกก็รู้ได้เลยว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันจะต้องมาหาเรื่องพระเอกอย่างแน่นอนซึ่งพระเอกจึงได้บอกไปว่าพอสู้ไม่ได้ก็ไปตามคนมาช่วยเจ้าพวกนี้นี่มันช่างหมาหมู่จริงๆเลยนะซึ่งพวกตัวโกงเนี่ยนะครับพวกเขาก็ได้บอกไปว่าเรารับคำสั่งมาจากราชวงศ์ชวนวูเพื่อมาเอาชีวิตของเจ้าไปยังไงล่ะและจือเฟิงแกเนี่ยก็พลาดแล้วที่มาหาเรื่องคนที่ไม่ควรจะมีเรื่องด้วยเลยซึ่งทันใดนั้นนะครับผมพวกอาจารย์ตัวโกงนั้นก็ได้เข้ามาซัดกับพระเอกและพระเอกนั้นก็ได้ถูกซัดลอยมาแต่ถ้าว่าผู้อาวุโสตัวโกงนั้นก็ได้ตามมาซัดกับพระเอกต่อซึ่งก็เรียกได้ว่าพลังของเขาเนี่ยนะครับก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและพระเอกนั้นก็ได้เห็นว่าปรมาจารย์พวกนี้นั้นก็มีระดับพลังอยู่ที่ขั้น5เลยทีเดียวและทันใดนั้นพระเอกนะครับผมก็ได้โดนตัวโกงซัดตกหน้าผามาและอาจารย์ของพระเอกนั้นก็ได้บอกกับเขาไปว่าข้าจะทำการให้เจ้ายืมพลังตอนนี้เลยก็แล้วกันและพวกตัวโกงมันก็ได้บอกไปว่าพวกเราควรจะตามไปดูข้างล่างดีหรือไม่ซึ่งอาจารย์ตัวโกงนะครับเขาก็ได้บอกไปว่าไม่ต้องตามไปหรอกเพราะว่าไอ้เจ้าจือเฟิงมันก็คงจะไม่รอดไปจากน้ำตกแห่งนี้หรอกซึ่งเมื่อพระเอกนะครับผมแต่ตกลงมาข้างล่างและที่แห่งนี้นั้นมันก็มีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวมากๆและพระเอกนั้นก็ได้สลบไปและเมื่อพระเอกนั้นได้ตื่นขึ้นมันก็เป็นอาจารย์ของพระเอกนะครับที่ได้พูดไปว่าจือเฟิงเจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นหรือและถ้าไม่มีข้าเนี่ยเจ้าก็คงตายไปแล้วนะและข้านั้นก็จะไม่ยอมให้เจ้าตายง่ายๆหรอกซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าที่แห่งนี้มันคือที่ไหนกันและทันใดนั้นพระเอกเนี่ยนะครับเขาก็ได้เจอกับซากสัตว์อสูรเป็นจำนวนมากนั่นเองซึ่งพวกมันก็เพิ่งจะตายไปไม่นานและก็แสดงว่ามันมีใครบางคนที่แข็งแกร่งมากๆแต่อยู่ที่บริเวณนี้ซึ่งอาจารย์พระเอกนั้นก็เลยได้บอกให้พระเอกนะครับรีบใช้แกนวิญญาณจากพวกสัตว์อสูรเพื่อทำการบ่มเพาะพลังและมันก็จะทำให้อาจารย์พระเอกนั้นได้รับพลัง บางส่วนเข้าไปด้วย และทันใดนั้นพระเอกนะครับผมนั้นก็ได้พบกับสาวคนหนึ่ง ซึ่งนางก็กำลังต่อสู้กับสัตว์อสูรอยู่ ซึ่งเป็นร่างวิญญาณของพยัคฆ์สีขาว แล้วก็ดูเหมือนกับว่านางเนี่ยนะครับผมก็กำลังตกอยู่ในอันตราย และพระเอกนั้นจึงได้ทำการเข้าไปช่วยเหลือนางเอาไว้ได้ทันนะครับ ซึ่งอสูรตนนี้นั้น มันก็เลยได้ถามกับพระเอกไปนะครับว่าเจ้าหนุ่มเจ้ามาทำอะไร ในถ้ำแห่งนี้กัน ซึ่งพระเอกนั้นจึงได้ถามไปว่านี่เจ้าเป็นเสือที่พูดได้งั้นหรือซึ่งเสือเนี่ยนะครับผมก็เลยได้บอกไปว่าไร้สาระนะเจ้าหนุ่มข้าผู้นี้ก็คือพลังของตำราเคล็ดวิชาลับพยัคฆ์สีขาวยังไงล่ะ ซึ่งอาจารย์พระเอกนั้นก็ได้บอกไปนะครับว่ามันก็เป็นวิชาที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และคนธรรมดานั้นก็ย่อมไม่สามารถใช้มันได้อย่างแน่นอน และถ้าหากเจ้าสามารถทำให้พยัคฆ์ขาวตนนี้ยอมรับเจ้าได้แล้วก็เจ้าก็จะได้รับพลังอันมหาศาลสุดๆ และก็รวมไปถึงข้าผู้นี้เองก็จะได้พลังไปด้วย ซึ่งพยัคฆ์ขาวนะครับผมนั้นก็ได้พูดต่อว่าสาวน้อย ถ้าหากว่าเจ้าเอาชนะข้าได้แล้วก็ข้านั้นก็จะยอมรับให้เจ้านั้นมาเป็นนายของข้าเลยก็ได้ แต่เป็นเพราะว่าไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้นั้นดันยื่นมือเข้ามาปกป้องเจ้าเอาไว้ ซึ่งมันก็ทำให้ข้าผู้นี้นั้นก็ไม่พอใจสุดๆ และจงบอกข้ามาสิว่าเจ้านั้นต้องการที่จะประลองกับข้าอีกต่อไปหรือไม่ล่ะ และนี่ข้าก็ดีใจมากๆแล้วนะ ซึ่งทันใดนั้นพยัคฆ์ขาวเนี่ยนะครับ เขาจึงได้บอกว่าข้าคิดออกแล้วงั้นพวกเจ้าทั้งสองก็จงต่อสู้กัน และใครที่ชนะข้าก็จะพิจารณามอบพลังให้อีกทีหนึ่งละกัน และพระเอกนั้นก็ได้คิดในใจไปนะครับว่าผู้หญิงคนนี้นั้นก็กำลังบาดเจ็บ แถมอ่อนแรงมากด้วย และจะให้ข้านั้นทำการท้าประลองกับนางจริงๆอย่างนั้นหรือซึ่งทันใดนั้นนะครับผม พระเอกนั้นก็ได้รู้สึกตัวว่าตัวของพระเอกนั้นก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้นั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นพลังของแม่นางผู้นี้นะครับ และอาจารย์พระเอกนางก็ได้บอกไปว่าจือเฟิงเจ้ามัวยืนทำอะไรอยู่ เพราะแม่นางผู้นี้ก็เป็นสุดยอดอัจฉริยะที่แม้แต่เจ้าเองก็คงไม่สามารถเอาชนะนางได้ง่ายๆ และนางก็มีพรสวรรค์แบบหนึ่งในล้านเลยนะ และเสือเนี่ยนะครับผมก็ได้ตะโกนบอกไปว่านี่พวกเจ้าทั้งสอง เมื่อไหร่จะทำการต่อสู้กันสักทีเนี่ย เพราะว่าข้านั้นก็อดทนไม่ไหวแล้ว ที่จะมอบพลังให้กับผู้ที่ชนะ แต่ทว่าทันใดนั้นเนี่ยนะครับ แม่นางผู้นี้นั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าขอยอมแพ้ ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้พระเอกก็ถึงกับงงนะครับผม และนางก็ได้เดินจากไป พร้อมกับพูดอีกว่าเจ้าเอาไปเถอะเพราะว่ามันก็สมควรที่จะเป็นของของเจ้าอยู่แล้วซึ่งเสือเนี่ยนะครับมันจึงได้บอกไปว่าอะไรนะเจ้าไม่อยากได้พลังของข้างั้นหรือช่างหยิ่งยโสซะจริงและพลังข้าเนี่ยมันก็มีแต่คนอยากได้และเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันถึงได้มาดูถูกพลังของข้าเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็อย่ามาเสียใจทีหลังกันแล้วกันล่ะและเสือนะครับมันก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าพลังของข้าเนี่ยมันนั้นก็ถูกแบ่งเป็น3รูปแบบด้วยกันซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็พลาดสุดๆเลยนะที่มาเมินกันเช่นนี้ซึ่งอาจารย์พระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าไม่ผิดแน่พยัคฆ์ตนนี้ก็คือสมบัติวิเศษในตำนานที่หายากเป็นอย่างมากและจือเฟิงเจ้าเนี่ยก็โชคดีสุดๆไปเลยซึ่งฉากต่อมานะครับพยัคฆ์ขาวนั้นก็ได้ทำการมอบพลังมาให้กับพระเอกของเราพร้อมกับพูดไปว่าข้าจะทำการสอนวิธีใช้พลังให้กับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละและไม่ว่าเจ้านั้นจะแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอเจ้าก็จะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าหากว่าข้านั้นไม่ยอมรับในตัวของเจ้าเจ้าก็จะไม่สามารถดึงพลังที่แท้จริงของมันออกมาใช้ได้ซึ่งหลังจากที่การบ่มเพาะพลังนะครับมันได้สิ้นสุดลงและพระเอกนั้นก็เลยได้บอกไปว่าเอาละไหนข้าขอดูพลังของเจ้าหน่อยก็แล้วกันซึ่งเมื่อพระเอกนั้นได้ทำการซัดพลังโจมตีไปที่กำแพงผลก็ปรากฏว่ากำแพงถ้ำนะครับมันก็ได้พังลงมาและพระเอกนั้นก็ได้บอกกับอาจารย์ไปนะครับว่าท่านอาจารย์ท่านเห็นหรือเปล่าล่ะว่าพลังนี้มันสุดยอดแค่ไหนซึ่งอาจารย์นั้นก็ได้บอกไปว่าการฝึกวิชานั้นมันก็ไม่มีจุดที่เรียกว่าสิ้นสุดหรอกนะและตอนนี้เจ้าก็จงรีบกลับไปเพราะว่าเจ้าจะต้องไปล้างแค้นกับพวกมันไม่ใช่หรือแล้วมันก็มีศึกใหญ่กำลังรอเจ้าอยู่นะและต่อมานะครับพระเอกนั้นก็ได้เดินทางกลับมาที่สำนักฉินหลงและก็ได้มาเจอกับปรมาจารย์หนุ่มอย่างอาจารย์กงหลิวหยุนนั่นเองซึ่งหลังจากที่ทั้งสองได้ทำการท้าประลองว่าจะต่อสู้กันและอาจารย์กงนั้นก็ได้บอกไปว่าข้าให้เวลาเจ้าถึง1 ปีเต็มๆเลยนะแต่ทำไมถึงรีบมานักล่ะหรือว่าเจ้านั้นได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะแพ้เอาไว้แล้วล่ะสิซึ่งพระเอกนะครับผมจึงได้บอกไปว่ากงหลิวหยุนหัวหน้าศิษย์หลักของสำนักแห่งนี้แต่เขานั้นกลับมีเรื่องบางอย่างที่ปกปิดทุกคนเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือการที่เจ้านั้นได้ไปร่วมมือกับตระกูลช้างกวงเพื่อมาลอบสังหารข้าผู้นี้ระหว่างการเดินทางและก็ดูเหมือนกับว่าเจ้าเนี่ยก็จะชอบใช้วิธีแบบสกปรกงั้นสิซึ่งเหล่าผู้คนนั้นก็ต่างพากันงงนะครับว่าพระเอกนั้นพูดจริงหรือไม่และกงหลิวหยุนนั้นจึงได้บอกไปว่าเจ้ามาที่นี่ต้องการอะไรกันอย่างนั้นหรือซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่า1 ปีมันนานไปนะข้าว่าพวกเรารีบๆมาจบเรื่องนี้กันตอนนี้เลยจะดีกว่าซึ่งกงหลิวหยุนนั้นจึงได้หัวเราะออกมาแล้วก็ได้พูดไปว่าพวกเจ้าทุกคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหมและมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของข้าผู้นี้เลยนะที่ต้องการจะรังแกไอ้เจ้าจือเฟิงนี่แต่ทว่าก็เป็นมันเองนั่นแหละที่มาหาข้าถึงที่เลยซึ่งทันใดนั้นพระเอกก็ได้ทำการใช้พลังหายตัวเข้าไปโจมตีนะครับและกงหลิวหยุนนั้นก็ไม่สามารถที่จะตามความเร็วของพระเอกได้ทันและเขาก็ได้โดนพระเอกตบหน้าไป3ทีนั่นเองซึ่งนั่นก็ทำให้กงหลิวหยุนเนี่ยนะครับก็โมโหพระเอกเป็นอย่างมากและเขาก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกของเราพร้อมกับพูดไปว่าจือเฟิงไปตายซะเถอะแต่เขาก็ต้องพบนะครับว่าดาบของเขานั้นมันก็ได้หักลงเมื่อมันได้สัมผัสกับฝ่ามือของพระเอกซึ่งตัวโกงนั้นจึงได้บอกไปว่านี่มันเป็นไปไม่ได้สุดๆทำไมไอ้เจ้าจือเฟิงมันถึงได้แข็งแกร่งมากมายถึงเพียงนี้กันและในที่สุดกงหลิวหยุนเนี่ยนะครับก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับพระเอกอย่างราบคาบนั่นเองนะครับผมและเราผู้คนนั้นก็ต่างพากันอึ้งและพระเอกนั้นก็กำลังที่จะทำการทำลายทะเลปราณของกงหลิวหยุนตามที่ทั้งสองได้ตกลงกันเอาไว้ว่าคนที่แพ้ก็จะต้องถูกกำจัดทะเลปราณไปนะครับและทันใดนั่นเองมันนะครับก็ได้มีปรมาจารย์ตัวโกงได้โผล่มาอีกคนและเขาก็ได้ทำการโจมตีพระเอกด้วยเคล็ดวิชาที่มีความรวดเร็วสูงเอามากๆนะครับซึ่งพระเอกที่กำลังกระโดดหลบการโจมตีอยู่เขานั้นก็ได้โดนปรมาจารย์ตัวโกงพุ่งเข้ามาโจมตีจนพระเอกนั้นก็ถึงกับกระเด็นไปที่โขดหินนะครับและต่อมาทั้งสองก็ได้ทำการเข้ามาซัดกันต่อซึ่งอาจารย์ตัวโกงนั้นก็เร็วมากๆนะครับผมซึ่งพระเอกที่มีพลังเทพสายฟ้า นั้นก็ต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากและพระเอกนั้นก็โดนซัดลงมาที่พื้นนั่นเองนะครับผมและทันใดนั้นอาจารย์ตัวโกงนั้นก็ได้ทำการซัดพลังโจมตีใส่พระเอกและอาจารย์พระเอกนั้นก็ได้รีบบอกว่าจือเฟิงเจ้าจงรีบใช้พลังจากเคล็ดวิชาลับที่เพิ่งจะได้มาป้องกันตัวโดยด่วนซึ่งพระเอกนั้นก็ตั้งรับไม่ทันและอาจารย์นะครับผมจึงต้องทำการเข้าสิงร่างพระเอกเพื่อให้พระเอกนั้นได้ทำการยืมพลังจากอาจารย์มานั่นเอง